สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระรูปหล่อนะคะ หรือจะเป็นพระรุ่นอื่นก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ใบนี้เนี่ยเป็นงานร้านศักดานะคะ มีพี่ท่านหนึ่งแบ่งปันให้พร้อมกับอีกใบหนึ่งนะคะ นี่เลยงานศักดาทั้งคู่นะคะ มีคลิปรีวิวไว้นะคะ ก็เดี๋ยวมาชมใบนี้กันก่อนเลยนะคะ ใบใหญ่กว่านะคะ ก็เป็นหน้าโอนะคะ ไม่ยกซุ้มนะคะงานสวยนะคะ สภาพดีนะคะ เป็นตลับทองมือสอง ไม่มีค่าแรงค่าซีก็ประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะ ชืบ งานดีทองดีนะคะ น่าเก็บน่าใช้ น่าสะสมอ่ะ อวยมากนะคะคิน <laughs> แล้วก็ด้านข้างนะคะ แกะลายสวยๆแบบนี้ ดีเทลแน่นๆ ปิดสนิทดีนะคะ ชืบ นี่เลยค่ะเผื่อท่านไหนนะคะอยากมาลองตลับนะคะ ก็มาได้ที่ร้านเลยนะคะ หรือจะส่งขนาดความกว้างความสูงขององค์พระมาให้คินฐิติเทียบให้ก็ได้เช่นกันนะคะ คือถ้าสำหรับท่านที่อยู่ในกทมหรือว่าปริมณฑลนะคะ นอกจากส่งไปรษณีย์หรือมารับที่ร้านเนี่ยก็สามารถส่งแมสเรียกแมสได้เช่นกันนะคะ ด้านบนนะคะห่วงนี่เลยนะคะ ห่วง จะซื้อจะขายนะคะ ได้ทั้งสองทางเลย แล้วก็ด้านล่างนะคะบานพับต่างๆนะคะ สภาพดีมากนะใบนี้ แล้วก็ด้านหลังนะคะ แกะลายแบบนี้คือลายแบบ เรียกได้ว่ายูนิคสวยสุดๆนะคะ ละมุนเส้นแสงเส้นรัศมีเนี่ยคือถี่ๆสวยๆเลยนะคะ ชืบ สวยงามดีนะคะ ก็เป็นอีกลายหนึ่งที่อาจจะไม่ค่อยซ้ำใครนะคะ นี่เลย นี่สวยงามนะคะ ใบนี้สวย ก็เดี๋ยวเปิดด้านในกันดีกว่า เมื่อกี้เรารีวิว detail ไปแล้ว กลัว detail แน่นไม่พอนะคะ นี่เลยมาซูมอีกรอบ นี่นะคะ แล้วก็เปิดด้านในวัดขนาดนะคะ ขนาดนะคะชื่อ ขนาดความกว้างที่ด้านในของตลับนะคะ ที่ฐานนะคะ จะอยู่ที่1 มองผิดนะคะ 2.1 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงนะคะ ด้านในของตลับอยู่ที่ 3.7 เซนนะคะ แล้วก็ขนาดความกว้างตรงกลางของตลับนะคะ อยู่ที่ 2 เดี๋ยวเคนมองไม่ชัด เดี๋ยวเคนขอ 2 เซนนะคะ อยู่ที่ 2 เซนนะคะ ความกว้างตรงกลาง 2 เซน แล้วก็ปิดนี่ปิดสนิทนะคะ เสียงกึก confirm แล้วก็ขนาดความกว้างที่ฐานของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ 1.95 เซน แล้วก็ความสูงของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ 3.4 เซนนะคะ แล้วก็ความกว้างตรงกลางของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ เลขที่ออกคือ 1.8 เซนนั่นเองนะคะแล้วน้ำหนักของใบนี้นะคะ 20 กว่ากรัมนะคะ 24.23 กรัมนะคะ คือทองเน้นๆเลยนะคะ ท่านไหนมีพระใส่ได้นะคะคินฐิติเชียร์เลยนะคะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่งานดีทองดีสภาพดีนะคะ ประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะ งานร้านศักดานะคะ ก็ ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยค่ะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งสอบถามได้ทาง LINE @sitk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ ก็นอกจากนี้นะคะ ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ ร้านเนี่ยเปิดทุกวันนะคะเผื่อท่านไหนอยากมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองผ้าทองคำทองเก่านะคะพระเครื่องต่างๆนะคะ รับเช่ารับ ครบจบในที่เดียวเลยนะคะ ที่ร้านเรานะคะ ก็ นี่เลย หลังจากนี้ก็จะพยายามนำพระทองคำออกมารีวิวให้เรื่อยๆ ให้ชมกันนะคะ เพราะว่าพระทองคำที่ร้านมีเยอะหลายรุ่นมากๆนะคะ เผื่อท่านไหนสนใจแล้วเผื่อท่านไหนมีเก็บไว้นะคะ อยากแบ่งปันก็นึกถึงคินฐิติได้นะคะ ก็วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ